วันนี้ มีรถที่น่าสนใจมานำเสนอ Toyota Innova 2.0 V เกียร์ออโต้ปี 2009 รถสภาพ ใช้งานได้ดีมาก ไมล์แท้แค่ 150,000 กิโลเมตรเท่านั้น มีใบเช็คศูนย์ตลอด เป็นรุ่นตัว V นะครับ รุ่นนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอล มีลายไม้ พร้อมทั้ง เบาะหลังแถวที่ 2 จะเป็นเบาะแยกแล้วนะครับ สามารถเดินไปแถวหลังได้ รถสภาพเดิมใช้ดีมากๆนะครับ รถ ใหม่ไม่เยอะแถม ก็แค่2มือเท่านั้นเอง แล้วข้อสำคัญคือเช็คศูนย์ตลอด เดี๋ยวจะให้ดูใบเสร็จที่เพิ่งเข้าศูนย์ล่าสุดนะครับ ประมาณต้นปีที่แล้ว 140,000 กิโล ตอนนี้ 150,000 กว่ากิโล ก็ถือว่า ใช้น้อยมากนะครับสำหรับปี 09 แล้วสภาพดีครับไม่เคยชนหนักไม่เคยอะไรเลย ภายในยังสวยมากๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นรถปี 09 แล้วเบาะก็ไม่ได้ซ่อมนะครับ เป็นเบาะเดิมๆแท้เลย เดี๋ยวจะให้ดูภายในนะครับ เนี่ยครับลองดูสภาพเบาะนะครับ สวยมากๆ มีจอหลังจอกลางด้วยนะครับ เดี๋ยวดูสภาพเบาะนะครับ ไม่ช้ำเลยนะครับ สภาพนี้จะหายากมากๆ นี่ครับ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะแยกนะครับ มีเท้าแขน นะครับ มีจอของโตโยต้าเดิมๆ จอหลัง เป็นตัว V นะครับ สภาพเบาะ ใช้น้อยมากนะครับตัวนี้ เพราะดูจากสภาพเบาะแล้วมัน ยังสดมาก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่ครับ ไมล์เดิมๆ ลองดูห้องเครื่อง สภาพห้องเครื่องก็ไม่เคย ซ่อมเลย เห็นเลขคันนะครับ สติ๊กเกอร์ นะครับสติ๊กเกอร์ฝากระโปรง ยังอยู่ครบทุกชิ้นเลยนะครับ ดูสภาพเครื่องนะครับ สติ๊กเกอร์ที่ฝาครอบวาล์วอะไรก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมหมด มาดูสภาพโดยรวม สวยมากเลยนะครับ ไม่มีชนหนักเลย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะส่ง เบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนะครับสนใจสอบถามได้ราคาไม่แพงแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นสวัสดีครับ